หนึ่งเรื่องฮะเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องเกี่ยวกับข่าวเรื่องของ Digital Wallet กันบ้างนะครับซึ่งก็มีความชัดเจนว่าวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้จะมีการประชุมคณะกรรมการ Digital Wallet กันนะครับวันนี้ทางผู้สื่อข่าวเองมีการไปสอบถามขออภัยครับไปสัมภาษณ์นะฮะ ท่านจุลพันธ์ถึงความคืบหน้าในประเด็นนี้ครับโดยนะครับคุณจุลพันธ์ระบุนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่ได้เห็นหนังสือของทางปปช.เลยนะครับเหตุเพราะว่าหนังสือดังกล่าวเนี่ยถูกส่งไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับบอกว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยจะนำหนังสือของปปช.นะครับนำเข้าที่ประชุมครม.ก่อนจะหารือกับการประชุมบอร์ดชุดใหญ่แล้วก็โต้นะฮะว่าโต้พรรคก้าวไกลด้วยระบุนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ต้องจะทำแค่โครงการ Digital Wallet แค่อย่างเดียวนะแต่ว่ามีพยายามผลักดันนโยบายเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายมากกว่านี้ครับรวมถึงมีก็บอกว่าคุณจุลพันธ์ระบุนะว่ามีการยกร่างพรบกู้เงินไว้เรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำนะครับในประเด็นนี้นะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าครับการเตรียมประชุมคณะกรรมการ Digital Wallet นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานจากทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ครับเพียงแต่เห็นนะฮะตามข่าวและตามมาตรา 32 ของพระราชบัญญัติปปช.นั้นระบุนะว่าปปช.สามารถให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐในเรื่องของนโยบายได้นะครับฉะนั้นเรื่องของข้อเสนอของปปช.เนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้ส่งไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วครับทางกระทรวงการคลังเนี่ยไม่ได้หนังสือซึ่งเมื่อส่งไปยังทำเนียบแล้วขั้นตอนต่อไปก็น่าต้องเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีครับซึ่งหลังจากนั้นครม.อาจจะมีมติส่งมาที่ทางคณะกรรมการ Digital Wallet และเมื่อเข้ามาก็คงจะได้นำเข้าที่ประชุมในวันพฤหัสบดีที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับและเมื่อสื่อยังถามต่อนะครับว่าหากรายงานของปปช.ส่งถึงมือรัฐบาลแล้วมีโอกาสที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบาย Digital Wallet ในสัปดาห์นี้เลยหรือไม่ครับในประเด็นนี้นะครับนายจุลพันธ์กล่าวว่าเข้าครับเป็นเรื่องวาระรับทราบและจริงๆแล้วหนังสือที่เราเตรียมที่จะนำเข้าสู่วาระรับทราบเนี่ยได้แก่หนังสือของทางคณะกรรมการกฤษฎีกาและก็รวมถึงหนังสือข้อเสนอแนะของปปช.ด้วยครับแต่ทั้งนี้นะครับหากขั้นตอนของเอกสารราชการมีความล่าช้าซึ่งตนก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะครับว่าขณะนี้ขั้นตอนของหนังสืออยู่ตรงไหนหากหนังสือมาไม่ทันการประชุมสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีการนำเสนอหาที่มีการแถลงอย่างเป็นทางการของปปช.เนี่ยมาเรียนต่อที่ประชุมคณะกรรมการก่อนนะครับส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลครับมีการตั้งคำถามเรื่องของแผนสำรองหากโครงการ Digital Wallet ต้องสะดุดนะครับทางคุณจุลพันธ์ระบุว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ทำงานด้านเดียวอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้มีนโยบาย Digital Wallet นโยบายเดียวอยู่แล้วจริงๆแล้วเราทำหลายอย่างมากหากติดตามข่าวสารก็คงจะเห็นและไม่ต้องเป็นห่วงภารกิจอื่นที่อยู่ในกรอบอำนาจที่รัฐบาลสามารถทำได้เพื่อเป็นประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนเราทำทุกเรื่องครับเมื่อถามต่อนะครับว่าตอนนี้ร่างพระราชบัญญัติพรบกู้เงินยกร่างเสร็จแล้วหรือไม่ครับนายจุลพันธ์ระบุว่ายกไปแล้วแต่อยู่ที่ขั้นตอนการประชุมของคณะกรรมการว่าจะหยิบยกมาใช้แล้วหรือไม่และจะหยิบยกมาใช้เมื่อไหร่นะครับเมื่อถามย้ำว่าแสดงว่ายกร่างเสร็จแล้วใช่หรือไม่ซึ่งประเด็นนี้คุณจุลพันธ์ย้ำว่า ก็ยะร่างพรบนี้มีแค่ 7-8 มาตราสั้นๆ โดยจะยังไม่นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการในสัปดาห์นี้ แต่ว่ามีการเตรียมเรื่องของร่างพรบกู้เงินไว้แล้วนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน